สวัสดีค่ะ หลายๆคนมีอาการแบบนี้ไหมคะ ตัวตึงมากๆเลย ตึงระดับที่เวลาที่เรายืนตรงๆแล้วเนี่ย ก้มลงไปเนี่ย แตะไม่ถึงปลายเท้าค่ะ มันไม่ใช่เพราะว่าเราติดพุงนะคะ แต่เป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อด้านหลังของเราเนี่ยมันมีความตึงมากค่ะ จากการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆนะคะ ทีนี้การที่เรายืดกล้ามเนื้อแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่ยืดหยุ่นเนี่ย มีร่างกายที่ยืดหยุ่นมันดียังไง คือเข้าใจตรงนี้นะคะ เวลาที่เรายืดกล้ามเนื้อแล้วกล้ามเนื้อยืดหยุ่นเนี่ยมันไม่ได้ยืดหยุ่นเฉพาะกล้ามเนื้อ มันยืดหยุ่นไปทั้งเส้นเลือดเส้นเอ็น ทีนี้เรามาดูของเส้นเลือดกันค่ะ เส้นเลือดที่ยืดหยุ่นเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนกับสายยาง สายยางใหม่ๆเนี่ยเวลาที่เราเปิดน้ำแรงๆอะค่ะ หรือแรงดันน้ำมันมีมากๆเนี่ย ถึงสายยางมันจะสะบัดไปสะบัดมา แต่สายยางมันก็จะไม่แตกใช่ไหมคะ มันก็จะยังคงเป็นสายยางที่ดีอยู่ แล้วก็ยังสามารถส่งน้ำให้ออกไปได้อย่างไหลลื่นเนาะ แต่ทีนี้เส้นเลือดที่มันมีความตึง อย่างที่เวลาเราก้มไม่ลงเนี่ยค่ะ มันก็จะเหมือนกับสายยางเก่าๆค่ะ มันมีความเปราะ มีความกรอบเนาะ แล้วเวลาที่เกิดแรงดันขึ้นมากๆ หรือเราเปิดน้ำแรงๆเนี่ย สายยางมันจะแตก หรือเส้นเลือดมันจะแตกเนี่ย มันก็มีโอกาสสูงมากๆเลยค่ะ ซึ่งมันจะส่งผลไปโรคต่างๆนะคะ ที่อาจเกิดขึ้นกับร่างกายเราได้ รวมไปถึงการกินของเราค่ะ ซึ่งเวลาที่เรากินอาหารพวกไขมัน เช่นไขมันไม่ดีเนาะ แล้วมันไปเกาะตามผนังหลอดเลือดเนี่ย โอกาสที่หลอดเลือดมันจะตีบ เส้นเลือดมันจะตีบ มันก็มีโอกาสสูงใช่ไหมคะ แล้วมันก็ส่งผลไปยังเรื่องของโรคต่างๆ นั่นรวมไปถึงการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้อีกด้วยเลยนะคะ มันร้ายแรงมากเลยทีเดียวทีนี้เรามาเช็คกันค่ะว่าเราตึงขั้นไหนกันนะคะ เรามาเริ่มเช็คกันง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เราจะยืนเท้าชิดเลยนะคะ หายใจเข้าค่ะ สองแขนยกขึ้นมาเลย หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลงมาค่ะ ก้มลงมา ปลายนิ้วมือแตะที่พื้น เราไม่ต้องถึงกับวางมือลงไปก็ได้นะคะ แค่เอาปลายนิ้วมือแตะพื้นเท่านี้ก็พอค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือระยะของคนที่มีสุขภาพดีปกติเนาะ คนที่มีกล้ามเนื้อที่ไม่ได้แข็งตึงมากนะคะ ส่วนคนที่นี่ลงไปได้เท่านี้ เท่านี้เกือบถึงแล้ว หรือบางคนเดอยู่แค่นี้ อันนี้นะคะคือภาวะของคนที่มีความตึงของร่างกายมาก ซึ่งมันอันตรายต่อเส้นเลือดด้วย อันตรายต่อสุขภาพของเรานั่นเองค่ะ ทีนี้ท่ายืดง่ายๆนะคะ ที่จะทำให้เราแตะปลายเท้าถึงเนี่ย มีท่าอะไรบ้าง เราไป ทำกันค่ะ โอเค ทีนี้เราจะเตรียมเชือกนะคะ หรือว่าผ้าขนหนูก็ได้นะคะ หนึ่งผืนค่ะ เราเอามาคล้องไว้ที่เท้าแบบนี้เลยค่ะ งอเข่าเอาไว้ก่อนนะคะ มือดึงเชือกไว้ หายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออกค่อยๆขยับขาถีบออกไปช้าๆค่ะ แต่ปลายเท้าเข้านะคะ ให้กล้ามเนื้อด้านขาด้านล่างเนี่ยมันตึงเนาะ แล้วหายใจเข้าค่ะ หายใจออกมือดึงเชือกนะคะ หรือดึงผ้าแล้วเขม่าท้องค่อยๆดึงตัวก้มลงมา เท่านี้นะคะ ใครตึงมากนะคะ ลงได้แค่ไหนเอาแค่นั้น อาศัยว่าเราทำบ่อยๆ ทำเป็นประจำ มันจะค่อยๆยืดได้มากขึ้นค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆขยับมือเข้าไปแล้วดึง ใครที่ตึงมากๆบางทีมันอาจจะเดอยู่อย่างนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ให้เรารู้สึกว่ามันตึงเนาะ คลายค่ะ แค่นี้เองนะคะ เป็นยังไงคะ ท่ายืดของนานะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ แต่พยายามทำเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ ทั้งเช้าและก่อนนอนค่ะ ค้างท่าไว้นะคะ ห้าลมหายใจ หรือ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีได้เลยค่ะ ใครค้างหนึ่งนาทีได้ค้างไปเลยนะคะ แล้วเวลาที่ค้างเนี่ยก็ให้หายใจเข้าออกปกติไปเรื่อยๆเนาะ พยายามทำเป็นประจำทุกวันค่ะ เพื่อให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นนะคะ มันก็จะมีการคลายหลังของเราได้ด้วยนะคะ นอกจากกล้ามเนื้อยืดหยุ่นแล้วเส้นเลือดของเราก็ยังยืดหยุ่นอีกด้วยค่ะ เส้นเลือดที่มีความยืดหยุ่นสุขภาพดี ก็จะทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยมีความสะดวกมากขึ้นนะคะ แล้วใครที่ตึงระดับไหนค่ะ ปลายเท้า ไม่ใช่ปลายเท้า มือแตะปลายเท้าถึงหรือเปล่าเนี่ย หรือห่างจากพื้นกี่นิ้ว ก็คอมเมนต์บอกนานะหน่อยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ